สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมหนุ่มฮอตตี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้จริงๆ ตอนแรกผมว่าจะมาทำคลิปสอนการเล่นหมากกระดานนะครับผม แต่ว่าเผอิญผมเจอกิจกรรมเซอร์ไพรส์อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติไม่เคยมีมาก่อนนะครับ กิจกรรมนี้ก็เคยก็เลยอยากจะมาทำให้ทุกคนดูนะครับผมเป็นกิจกรรม ลุงวาฬนะครับผมผมเรียกมันเป็นตลาดมืดนะครับ แต่ว่าผมจะชอบเรียกแกว่าลุงลุงปาวานนะครับเพราะว่าแกจะชอบมากับเรือดำน้ำของแกที่เป็นปลาวาฬนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยแกจะมาทุกๆประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนี่แหละแกก็จะมารอบนึงนะครับผม แล้วมาแต่ละรอบเนี่ยจะให้เวลาเราซื้อของแค่สองวันนะครับ หลังจากสองวันคือแกก็จะไปหาของมาใหม่มาขายนะครับ ซึ่งของที่แกจะเอามาขายเนี่ยคือมันจะเป็นของที่ ราคาถูกนะครับ ถูกมากใช้เพชรซื้อใช้เบอร์รี่ในการซื้อแล้วก็ใช้ทองในการซื้อได้นะครับผมก็นั่นแหละแต่ของแต่ละอย่างคือจะมาไม่เหมือนกัน แต่รอบนี้ที่ผมมาทำคลิป เพราะว่ามันเป็นของที่พิเศษนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร GM มาจัดโปรเนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าราคาของเนี่ยจะมีแต่เลขหนึ่งหมดเลยนะครับ แสดงว่าเขาจัดโปรวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ ก็คือจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ แต่เขาก็มาเริ่มขายวันนี้แล้วนะครับ ก็คือให้เวลาหนึ่งวัน ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งวันกับอีกยี่สิบชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งปกติเขาจะให้เวลาสองวันนะครับ ก็ตอนนี้ผ่านไปสี่ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าผมเห็นผมก็เลยรีบมาทำคลิปให้ทุกคนดู เผื่อใครเห็นก็แล้วมีเพชร มีเบอร์รี่ มีเงินอะไรก็จะได้รีบซื้อของพวกนี้ไว้นะครับ เป็น เป็นของที่ถูกมากแล้วก็คุ้มมากนะครับ โอเค อย่างรอบนี้เอ่อก็เลยบอกก่อนว่าปกติเนี่ย อย่างเดือนที่แล้ววันที่สิบเดือนสิบนี้ก็ไม่มีโปรอะไรแบบนี้มาที่มันถูกมากๆอย่างนี้มานะครับ วันที่เก้าเดือนเก้า แปดเดือนแปดก็ไม่มีมาก่อนเนี่ย ผมเพิ่งมาเจอโปรวันวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเขา GM เขาน่าจะเพิ่งจัดครั้งแรก เดี๋ยวถ้าใคร เพชรมีไม่พอซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอรอบหน้าก็ได้ลุ้นรอบหน้าว่าโปรวันที่สิบสองเดือนสิบสองเนี่ยเขาจะมาทำแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับ อย่างนี้คืออ่าอย่างอันแรกเนี่ยให้ตั๋วเอาไปเปิดหีบโบราณนะครับ เป็นตั๋วโบราณนะครับ ราคาสิบเอ็ดเพชรเอง ได้ตั้งสิบเอ็ดอันนะครับ ก็คือตกเพชรละ ตั๋วละหนึ่งเพชรนะครับ ผมอันนี้ก็ผมก็จะจัดเลยแล้วกัน ซื้อได้หนึ่งครั้งนะครับ โอเคถูกมาก ส่วนอันนี้ใช้ มันจะให้สารโทสะมังกรนะครับ เอาไว้ใช้ในการต่อสู้นะครับ ก็คือใช้แค่สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเบอร์รี่นะครับ อันนี้ก็จัดว่าคุ้มเหมือนกัน อันนี้ก็น่าซื้อนะครับ หีบสัญลักษณ์พรีเมียมนะครับผม ตัวนี้ให้อะไรนะครับ ตัวนี้อยากบอกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ ให้สามหีบเลยนะครับ ตกหีบละประมาณ สามสิบ กว่า สามสิบ กว่าเพชรเองนะครับ ซึ่งปกติหีบหนึ่งมัน ถ้าเราซื้อในราคาจริงๆมันคือมันแพงมากนะครับผม หีบนี้มันจะให้ตาสัญลักษณ์ หก ชิ้นนะครับผม ซึ่งมีโอกาสสุ่มไปเจอสัญลักษณ์ระดับหนึ่งเนี่ยหรือระดับธรรมดาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระดับสองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ระดับสอง ส่วนระดับสามเป็นระดับหายากเนี่ยมีโอกาสได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หก ชิ้นเนี่ยมันจะสุ่มมาให้ ที่แน่ๆคือเราจะได้สัญลักษณ์ระดับสองมาเยอะมากแน่ๆนะครับผม ก็คือใน หก ชิ้นเนี่ยเราอาจจะได้ประมาณ สาม ชิ้นถึง สี่ ชิ้นนะครับผม ตัวนี้ก็คือมันจะให้ทั้งหมด หนึ่งหีบมันให้ หก ใช่ไหมครับ แสดงว่าอันนี้เราซื้อไปมันจะให้ สาม หีบก็คือได้ สิบแปด อัน เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้อะไรนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ตัวเนี้ย มันมีเขาเรียกว่า มันจะเพิ่มพลังให้มังกรเราเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำ อีก part หนึ่งเป็น อี พี ที่อธิบายตาสัญลักษณ์เนี่ย อย่างละเอียดเลยว่าเราควรจะใช้อะไรดีนะครับผม เดี๋ยวผมจัดเลยแล้วกันเพชรผมที่หามาได้เหลืออยู่นะครับ โอเคลุ้นครับว่าจะได้อะไร ทูมันถูกมากเลยผมก็เลยมาทำคลิปแนะนำนะครับ ถ้าใครเปิดเจอคลิปนี้ก็รีบจัดเลยนะครับ ถ้าใครมีเพชรพอ ครับขอระดับสาม ได้ไหม นี่ได้ระดับสามอันหนึ่งครับผม เห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่ที่ได้ที่มันได้จะเป็นระดับสองคือสีเขียวเนี่ยเป็นระดับไม่ธรรมดานะครับผม ตัวนี้ก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่ม เยอะมากนะครับ ถ้าใคร ถนัดหรือว่าถ้าใครศึกษามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมันเป็นเขาเรียกว่าตาสัญลักษณ์ที่มันแบบโอเคมากนะครับ โอเค อย่างนี้ได้ได้ระดับสามก็คือหลบหลีกนะครับ แจ่มแจ่มส่วนผมผมใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ไม่เกลือมากนะครับ อีกอันนึงก็ใช้ทองครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ได้เพชรสังเวียนนะครับ เพชรสังเวียนก็มีประโยชน์เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะไปสอนอีก part หนึ่งกำลังหาเวลาว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวว่าจะมาสอนแน่นอน พยายามจะสอนให้มันครบทุกอย่างนะครับผมจะได้ เล่นแล้วก็จะได้ลื่นๆกันนะครับ ว่ามันใช้ pattern การเล่นไงมันถึงจะแบบเกิดประโยชน์สูงสุดเงี้ยนะครับ นี่ก็จัดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวอีก อี พี ต่อไปนะครับ ผมจะมาทำการสอนเล่นหมากกระดานนะครับ กระดานกิจกรรมไอ้มังกร ตัวนี้มังกรธาตุโบราณนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนแน่นอนนะครับ โอเค อี พี นี้ก็มีเท่านี้แหละครับ จะเป็น อี พี เกี่ยวกับลุงปาวานนะครับผม เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดครบหนึ่งวันยี่สิบชั่วโมงนะครับ ถ้ามันหมดเดี๋ยวแกก็จะมาอีกประมาณสิบกว่าวัน แต่ว่าของเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของถูกแบบนี้แล้วนะครับ อาจจะเป็นของที่ถูกอยู่ แต่ว่าก็จะถือว่าไม่คุ้มเท่าวันนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณครับ ยังไงถ้าใครเจอก็รีบๆไปสอยมานะครับ ถ้ามีเพชรนะครับ โอเค สวัสดีครับผม